ว้าว นี่ไงแบมือแบมือมา
เดี๋ยวให้ทีละชั้นนะคะ
มามีกลัว
พี่ไก่มีเหนียงนะตรงนี้เราเรียกกันว่าเหนียงไก่นะคะ น้องพีน้องพีมีไหมลูกมีอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะตั้งแถวสองแถวยาวๆนะคะเฉพาะน้องๆนะตั้งแถวสองแถวมือสอดไปใต้ปีกเป็นช่วงกระดูกอ่อนนะไม่รู้สึกเจ็บเลยเสร็จแล้วรับตะกร้าหนึ่งใบ
พี่ต่อแถวเหรอทำไมอะลูก
พร้อมกับไข่คนละหนึ่งฟองนะลูก
วันนี้เรามางาน
คิดอะไรอีกคิดอะไรอีก น้องพีไม่ได้ไม่ทัน
วันนี้เรามางาน
คิดอะไรอีกคิดอะไรอีก
โอเคดีมากลูก
เจอกัน
เหม็นแล้วอ่ะ
เหม็นแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนี้มันเลอะแต่มันเดินในโคลนได้เราไปก็เลยชอบ
วันนี้เรามาทำอะไรบอกก่อน
มางานคิระอี
โอเค สนุกไหมล่ะชอบไหม
เรามีครอบครัวของพรีเซนเตอร์คิระอิคิระอิตัวครีมอาบน้ำนะคะเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราด้วยก็คือมีครอบครัวของคุณบีมกับคุณออยวันนี้ก็มาพร้อมน้องพีน้องที
แล้วเนี่ยพร้อมมากๆเลย
พร้อมแล้วแต่ว่าวันนี้เช้ามากจริงๆ
เช้ามาก
อย่าดึงมากลูกเพราะว่ากางเกงอ่ะมันสามารถล่วงลงไปได้
ค่อนข้าง
มันเป็นกางเกงยางยืด
ค่อนข้างจะหลวม ค่อนข้างจะหลวมนิดนึง
อย่าดึงลูก
ยังไม่หลุดนะ1 2 3
ดูหน้าดูหน้าดูหน้า ว้าว นี่ไงแบมือแบมือมา ไม่เอาแล้ว ไม่สู้เลยลูก อ๋อมันเจ็บ
พี่เนยคะพี่เนยกลับศาลาค่ะไปช่วยงานพี่ตี้นะคะ เดี๋ยวให้ทีละชั้นนะคะ
มามีกลัว
ค่ะตอนนี้เหลืออีก6 วินาทีนะคะสามารถย้ายได้นะอยู่บนไหล่อยู่บนหมวกได้นะคะ โอ้น่ารักมากลูกเจี๊ยบของเรานะยังอยู่ในไซส์อนุบาลนะคะเขาต้องใช้เวลานะคะมากกว่า 80% ใน1 เดือนเนี่ยอยู่ไปกับการนอนนะลูกนอนเพื่อเตรียมความพร้อมในการเติบโตนะคะเป็นรุ่นต่อไปเป็นรุ่นใหญ่นั่นเองเนาะ
งั้นลูก
ที่หนึ่งขออนุญาตนะถอยหลัง5 4 3 2 1 0อ่ะโอเคค่ะพี่สตาฟจ๋าโยไปชั้น สองได้เลยนะชั้นที่สองถ้าน้องได้ครบแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอ
มากนะโบ แล้ว
กับคุณพ่อ
สนุกมาก
และคุณแม่ของเขากันเด็กๆพร้อมหรือยังลูกพร้อมจะเจอตัวต่อไปหรือยัง
รู้สึ กเกี่ยวนิด
พร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับพ่อไก่แม่ไก่หน่อยค่ะ
รู้สึก ตัวคนนิ่มๆนั้นเหรอตัว
มาเลยถ้าเป็นคุณพ่อนี่เลยเขาจะมีหงอนไซส์ใหญ่
อันนั้น
แต่ถ้าเป็นคุณแม่เขาจะมีหงอนไซส์เล็กนะคะนอกจากนี้ใต้คางของเขายังมีเหนียงค่ะพี่ไก่มีเหนียงและตรงนี้เราเรียกกันว่าเหนียงไก่นะคะ น้องพีมีไหมลูกมีอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะตั้งแถวสองแถวยาวๆนะคะเฉพาะน้องๆนะ ตั้งแถวสองแถวทางโน้นนะคะน้องๆอุ้มไก่เสร็จปุ๊บเด็กๆจะ
แค่สองอัน นี่เห็นไหมง่ายมาก นี่น้องพี มาแล้ว มา น้องพีเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้อาตั้มดู
เดี๋ยวไปถ่ายให้ตั้มดู
ปิดข้างหน้าหนูนั่งลงก็ได้
โอ้โห ตอนนี้กำลังสำรวจอยู่ใช่ไหมคะ
ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อน
กอดแน่นๆได้เลยนะโอ้โห
ไปหาได้คู่หรือเปล่าได้พ่อ
เอาไว้บนหัวได้ไหมไว้บนหัวเหมือนพ่อ
ดีเลย
ไอ้ตัวนึงอยู่บนหัว
สลับตัวกับพ่อๆนะคะ
ได้เอาบนหัว
แม่
โอ้โหมองกล้องไว้ค่ะยิ้มหวานพี่ไก่หลับไปเลยแสดงว่าน้องมืออุ่นมากนะคะ พี่ไก่หลับไปเลยยาย่าหลับไปเลยเมื่อกี้ โอเคพร้อมเสียงทักทาย แล้ววิธีการอุ้มเราจะไม่อุ้มแบบไก่เราจะมาอุ้มแบบเป็ดๆนะคะโดยใช้สองมือสอดไปใต้ปีกเป็นช่วงกระดูกอ่อนนะไม่รู้สึกเจ็บเลยถุงละรับ
พี่ต่อแถวเหรอทำไมอะลูก
หนึ่งใบ พร้อมเห็ดไข่คู่ละหนึ่งฟองนะลูก
พี่ชอบเป็ด พี่ชอบเป็ด
เดี๋ยวชั้นที่หนึ่งก่อนนะคะชั้นที่สองชั้นที่สามเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ชอบเป็ด
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ แต่น้องพีอ่ะ
แล้วเราไม่ชอบไก่
แม่ อีกข้างหนึ่งด้วยอีกข้าง เข้าไปนะจับไว้นะลูก
จับไว้แน่นๆนะคะ
จับไว้ ขึ้นไว้โอเค พอปล่อยแล้วนะ
โอ้โห
เย้ยิ้มหวานด้วย
มองกล้อง1 2 3 1 2 3แข็งแรงมากค่ะโอ้โห
เก่งจังเลยอ่ะ
น้องพีต่อคิวทำอะไร ต่อคิวทำอะไรครับ
เหรอ
ลองจับเป็ด
น้องพีก็จับเหรอเก่งจังเลย
โอ้โห
ประคองแขนเขา
น้องพี
มันหนักมันหนัก
โอ้โหแข็งแรง
น้องพียิ้มหน่อย
น้องพียิ้มหวานหน่อยลูก1 2 3 1 2 3เย้แขนสั่นเล็กน้อยไหมคะพี่กุ้ง
เก่งจังเลยอ่ะ
ไหวไหมไหวไหม
หนักไหมคะพี่พีไหวไหมลูกไหวค่ะเก่งมากเดี๋ยวเก็บไข่ได้เลยนะคะแล้วจากนั้นเดี๋ยวเหวี่ยงเดี๋ยวรอสัญญาณนะ
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
เวียงเหมือนเวียง
เหวี่ยงเหมือนโยน
โยนยังไงก็ได้ค่ะพ่อไม่ให้โดนน้ำพุกับไม่ให้โดนรั้วนะคะ2 3ไป โอ้โห ปล่อยได้แบบสวยงามมาก
แป๊บนึงนะนะโบ
โชว์ให้นโบดูด้วย แบมือให้นโบดูด้วย
น้องพี่เอาอันนี้สีเขียวดีกว่า เอาไข่เป็ดสีเขียวดีกว่า มันเป็นไข่มีประโยชน์กว่าลูก
เฮ้ยเบาๆค่ะลูกระวังแตกอย่าโยนลูก
พี่ทีมาเก็บตรงนี้ด้วยสิ
อันนี้เหรอ
เออสีเขียว เผื่อป้าปุ๊กด้วยได้ไหม
เมื่อกี้มันอยู่ข้างในมันดูเขียว
ไหนพิธีโชว์ของพิธีสิ
อันนี้เนี่ยของพิธีเขียว
ไหนหยิบขึ้นมาให้นโบดู
โอเคค่อยๆวางนะลูกเดี๋ยวมันแตก
ไหน
แบร์ทำงี้พี่ทีทำงี้
นี่มาขอบคุณด้วยเขาแบ่งไข่ให้มาขอบคุณพี่เป็ด
ว้าวไปดูซิไปดู
นี่ไข่เป็ดตัวนั้นแหละค่ะ เรามาถนอมอาหารกันเนาะนะคะเป็นโลโก้ของเราเองเลยเนาะนะคะเดี๋ยวเรานะคะทำแพ็กเกจสวยงามกลับบ้านเลยวันนี้นะคะเด็กๆได้ไข่เนาะแล้วถือไว้เลยนะคะ ครอบครัวหนึ่งเนาะนะคะสองฟองนะคะสองฟองนะคะคุณพ่อคุณแม่นั่งได้นะคะ เดี๋ยวเราช่วยกันเนาะนะคะช่วยกันนะคะช่วยกันทำนะวันนี้เราได้ครอบครัวละสองฟองกลับบ้านเลยนะคะ พอได้แล้วเด็กๆนะคะ ถือไว้เลยเนาะนะคะ เดี๋ยวแจกไข่ให้ครบก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำ พี่จ๋าครบหรือยังเนาะนะคะแจกเสร็จเรียบร้อยนะคะแจกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนผสมของเราใน3ส่วนเมื่อกี้นี้นะคะ ผสมให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ ต้องทำเด็กๆจ๋าเดี๋ยวไข่นะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ จะมีแพ็กเกจใส่ให้อุ้ยมีฟางน้อยๆด้วยเนาะนะคะคราวนี้นะคะเป็นแพ็กเกจของเราเองเลยเนาะนะคะเด็กๆก็จะนำกลับบ้านนะคะนำกลับไปบ้านนะคะคราวนี้ ไม่ต้องทำอะไรแล้วคอยเฝ้ารอนะคะว่า15 วันเป็นไข่เค็มเด็กๆกลับบ้านไปกาปฏิทินตลอด
ไปไหนกันครับ
ไปล้างมือ ตรงนี้ด้วย
ถูยังไงสะอาดน้องพี่
ตรงนี้ด้วย
ไหนถูเยอะๆถูเยอะๆก่อน
พี่ระวังลูกชอบจริงน้ำเนี่ย
ไปยืน
ยิ้มโอ้โห น้องปีก็ยิ้มแล้วนะโบเร็ว
ขี้เล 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 ขี้เล
ๆ